ชาวราศีตุลทุกท่านช่วงนี้ดวงของท่านจะดีจะมีโชคมีลาภจะมีความสุขมีความร่มเย็น ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสมปรารถนาทุกประการ ท่านจะเป็นอีกหนึ่งคนที่โชคดีมีโชคมีลาภเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง ช่วงนี้จะมีโอกาสดีจะมีเงินทองหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆการงานก็รู้สึกว่าในช่วงนี้จะอุดมสมบูรณ์ทำงานอะไรก็จะมีความสำเร็จทุกประการไม่ว่าจะเป็นงานค้าขายหรือจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ตัวของท่านนั้นจะได้รับแต่สิ่งดีๆเนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภ ท่านจะประกอบกิจการอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างยิ่งแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้าง ในช่วงของปลายเดือน มีนาคมนี้นั้นให้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงของเดือนมีนานี้นั้นก่อนที่จะสิ้นเดือน บางทีบางครั้งนั้นการลงทุนนั้นจะไม่เหมาะกับท่านบางทีลงไปแล้วทุนหาย กำไรหดก็มีในช่วงนี้บางคนก็เลิกลากิจการบางคนก็ ลงทุนไปแล้วก็มีเพียงพอกินพอใช้ไม่เหลือเก็บไม่เหลือฝากบางคนก็มีปานกลางหรือว่าบางคนก็ยังไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นัก เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนในช่วงของปลายเดือนนี้ท่านระวังไว้ ในช่วงต่อไปก็จะมีโชคมีลาภในช่วงของเดือนเมษายนท่านขยันท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีตุลนั้นเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำมาหากินนั้นท่านจะทำได้ดีในช่วงของเดือนเมษายนท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนั้นก็จะมีความสำเร็จท่านยิ่งขยัน ท่านยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองท่านเป็นคนที่เรียกว่าลุยงานอยู่แล้วชาวราศีตุลนั้นท่านเป็นคนที่ชอบบุกเบิกทำอะไรก็ทำด้วยความจริงใจและมีความมานะอดทนจึงทำให้งานของท่านนั้นมีความสำเร็จอย่างสูงท่านชอบพึ่งตัวเองไม่ชอบพึ่งใครการงานที่ท่านทำนั้นก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ในเรื่องของการงานนั้นบางทีบางครั้งนั้นท่านทำแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังงานที่ท่านทำบางคนก็ว่าทำยากทำไม่ได้บางคนก็ไม่กล้าทำแต่ชาวราศีตุลนั้นท่านเป็นคนที่ลุยงานท่านสามารถบุกเบิกทำได้ทั้งนั้นในช่วงนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานนั้นรับรองว่าชาวราศีตุลจะมีความสำเร็จในช่วงของเดือนเมษายน นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่หนึ่งที่มีดาวพระอังคารนั้นเข้าสู่ในราศีกรกฎจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความสำเร็จต่างๆนานาในเรื่องของการทำมาหากินนั้นถือว่า ดีสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็ดีทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนให้การสนับสนุนท่าน อยู่เรื่อยๆถือว่าในเรื่องของการงานนั้นจะไม่มีปัญหาอะไรบางคนนั้นที่ตกงานว่างงาน อยู่ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะมีงานทำและจะเป็นงานที่ดีเป็นงานที่ยั่งยืนถาวร ท่านทำแล้วก็จะมีคนให้กำลังใจท่านในเรื่องของการงานนั้นถือว่าชาวราศีตุลนั้น จะมีงานที่ดีๆทำกันทุกคนบางคนนั้นมีโชคมีลาภทำแล้วได้ดิบได้ดีเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายบางคนก็ไปทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆอันนี้ก็จะเป็นงานที่ดีสำหรับท่านอีกเช่นเดียวกันท่านทำแล้วจะมีเพื่อนมีฝูง อีกมากมายเข้ามาร่วมทำงานกับท่านจะทำให้งานของท่านนั้นมีความสุขและทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้แต่บางคนชอบทางค้าขาย ออกมาค้าขายในช่วงนี้ก็ถือว่าดีงานกิจการของท่านก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆท่านจะขายอะไรก็ขายดิบขายดีมีลูกน้องและก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนท่านอีกมากมายในเรื่องของการค้าขายนั้นถือว่าท่านจะทำได้ด้วยดีในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลนั้นประสบกับ ความสำเร็จอยู่เสมอการงานการเงินนั้นก็ถือว่าดีเงินทองก็มีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆเพราะว่างานดีเงินก็มีตามมาในช่วงต่อไปท่านก็จะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองก็มีเข้ามาหาท่านอยู่ไม่ขาดสายท่านจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้ย่อมจะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านท่านจะเป็นคนที่มีโชคมีลาภอีกด้วยในช่วงนี้จะหยิบจับทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้น ในเรื่องของโชคลาภก็มีในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็เหมือนกับว่าท่านมีโชคมีดวงมีดีเข้ามาหาท่านท่านจะเอ่ยปากอะไรทำอะไรก็มีความสำเร็จตั้งนั้น ในเรื่องของการเซ็นสัญญาอะไรหรือว่าจะไปกู้เงินกู้ทองอะไรเกี่ยวกับในด้านเอกสารก็จะมีความสำเร็จ ในช่วงนี้ท่านจะไม่ติดขัดอะไรจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้กำลังใจและให้การสนับสนุนท่าน ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็รู้สึกว่าจะดีไปทุกอย่าง ในช่วงของเดือนเมษายน แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงของวันที่ 11 ของเดือนเมษายนจะมีดาวพระพุธ เข้าสู่ในราศีมีนอันนี้ท่านต้องระวังไว้บ้างจะเป็นการดีก็เกี่ยวกับในเรื่องของการ ทำงานหากว่าท่านทำงานกันหลายคนเป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนี้ท่านระวังไว้ ในช่วงของวันที่ 11 ที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีน อันนี้ท่านจะคบใครทำอะไรอันให้ท่านระวังเขาไว้บ้างบางคนเขาก็เห็นเราดีกว่าเขาเขาก็อาจจะอิจฉาตาร้อนหรือว่าอิจฉาเราไม่อยากให้เราได้ดิบได้ดีอันนี้ท่านระวังไว้จะมีคนคอยสอดแนมในเรื่องของการทำงานอีกเช่นเดียวกันท่านทำงานอะไร ในช่วงนี้อาจจะมีคนไม่ค่อยชอบหรือว่าไม่ค่อยพอใจบางคนก็ไปฟ้องเจ้านาย จะทำให้ตัวเรานั้นเสื่อมเสียเพราะนั้นท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีแต่ต่อมาอีกระยะหนึ่ง ในช่วงของวันที่ 14 จะมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวใหญ่เข้าสู่ในราศีเมษ ในช่วงนี้จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นประสบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นอีกครั้ง ในเรื่องของการงานนั้นจะดีอย่างมากๆในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำที่ดีบางคนที่ไม่มีงานทำก็จะมีคนมานำพาหรือว่ามาชักชวนให้ท่านไปได้ทำงานที่ดีดวงท่าน จะมีความสำเร็จอย่างสูงในช่วงของเดือนเมษายนในช่วงของวันที่ 14 ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมษนี้ในเรื่องของการงานถือว่าชาวราศีตุลนั้นอยู่ ในจุดยืนที่ดีดีมากๆพูดกันตามตรงในเรื่องของการงานนั้น ท่านจะมีความสำเร็จทำอะไรก็มีคนยกย่องและมีกำลังใจทำอีกด้วย ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานใหม่ๆเข้ามาท่านก็สามารถรับมือได้หมดท่านเป็นคนที่ทำงานเก่งทำอะไรก็ทำจริงใจมีความเปิดเผยอยู่เสมอสามารถตรวจสอบได้ท่านเป็นคนที่จริงใจทำอะไรก็ทำจริงเป็นคนซื่อตรงไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครชาวราศีตุลนั้นท่านเป็นคนใจบุญสุนทานอีกแต่หากในเรื่องของการทำบุญนั้นท่านก็ชอบทำอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีแรงบันดาลและจะมีกุศลหนุนพาให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ตัวของท่านนั้นเปรียบเสมือนว่ามีเสน่ห์จะไปทางเหนือไปทางใต้ก็มีคนสนใจและมีคนถามไถ่อยู่เสมอทำอะไรก็มีความสำเร็จเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลในช่วงของเดือนเมษายนในช่วงของวันที่ 14 ไปแล้ว ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีโชคลาภก็มีเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ถ้าหากท่านใดที่ยังเป็นโสด ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาวดวงของท่านจะดีจะมีเสน่ห์ไปเหนือไปใต้มีคนถามไถ่และมีคนติดตาม อันนี้ท่าน สังเกตดูด้วยตัวท่านเองจะมีคนที่เข้ามาแอบชอบท่านอยู่ท่านให้สังเกตดูให้ดีในช่วงนี้ดวงของท่านนั้นถือว่ากำลังขึ้นกำลังมาแรงแต่สำหรับท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขสนุกสนานทำบุญทำทานหรือว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ก็ให้ความสนใจซึ่งกันและกันในช่วงนี้ถือว่าความรักของท่านนั้น อยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนเมษายนนี้สรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีตุลนั้นท่านจะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ส่วนสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆตามที่เราได้บอกไปแล้วนั้นถ้าหากว่าท่านระวัง ก็จะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นก็น้อยแต่สิ่งที่ดีๆนั่นก็มีอยู่มากมายจะเข้ามาหาท่านชาวราศีตุลนั้นก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภ มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนเมษายนนี้นับว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีเพราะว่ามีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความสำเร็จมีความโดดเด่นมีความพลิกแปลงหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นในสิ่งที่ดีมีคุณค่ากับชาวราศีตุลอย่างมากมายในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นดีแล้วท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยไม่ว่าจะในเรื่องของการค้าขายหรือจะทำ เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนเกษตรกรหรือว่าทำสวนทำไร่ อันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นไปได้ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ถ้าหากท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านท่านจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ทำอะไรก็มีคนคอยให้การสนับสนุนรวมถึงเจ้านายก็รักใคร่ท่านบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะไปแทนตัวเจ้านายก็ได้บางทีเจ้านายสั่งให้ทำไม่โน่นทำไม่นี่หรือว่าไปแทนก็มีเพราะว่าเจ้านายไว้ใจและรักใคร่ตัวท่าน เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลในช่วงของเดือนเมษายนนี้รับรองว่าดวงชะตาของท่าน จะไม่ตกอับอาภัพอย่างไร ไม่เหมือนกับในช่วงก่อนโน้น ในช่วงก่อนโน้นรู้สึกว่าดวงของชาวราศีตุลจะไม่ค่อยดีในช่วงของเดือนที่ผ่านมานั้นในเรื่องของการเงินก็รู้สึกว่าติดขัด หยิบจับทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จในช่วงนั้นถือว่าดวงของท่านไม่ค่อยดีการงานก็ทำงานอะไรกับใครในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าโดนเอารัดเอาเปรียบโดนคน รังเกียจรังงอหรือว่ารังเกียจรังชังทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความหวังผิดกับในช่วงต่อไปนี้ ในช่วงต่อไปนี้ท่านจะดีดวงของท่านนั้นจะโดดเด่นหยิบจับทำอะไรย่อมมีความสำเร็จและมีคนให้การสนับสนุนท่านอีกมากมายเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านนั้นก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงของเดือนเมษาไปจนถึงเดือนพฤษภาหรือพฤศจิกาโน่นก็ถือว่าดวงของท่านจะดีอย่างมากๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานการเงินชาวราศีตุลจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี